สุขา สังคสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข คำขวัญที่สืบสานมากกว่า สี่สิบเก้า ปี ของบ้านรั้วเขียวเหลืองแห่งนี้ นำพาองค์กรสู่ความสำเร็จ โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ตั้งอยู่เลขที่ สี่สามสาม หมู่ สี่ ตำบลสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อไปสู่ความสำเร็จอย่างเป็นสากล การบริหารงานภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการ นิรามัยพลสนอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอำนาจโสภากุล นายธนทรบุญพรหม นางปาริชาติจารุพงษ์ชัยแสง ที่ปรึกษาผู้อำนวยการ นายสุรสิทธิ์พันตรี และผู้ช่วยผู้อำนวยการ นางสาวจินดาเพ็งวงศ์ นางจารุวรรณกุลชนิ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรของโรงเรียนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผลการบริหารงานและการพัฒนาผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพและประสิทธิภาพ การบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานค่านิยมที่โรงเรียนกำหนด ให้เป็นคุณลักษณะสำคัญในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร และมีการถ่ายทอดวัฒนธรรมองค์กรไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม คือ การทำงานเป็นทีม เต็มพลัง เต็มความสามารถ โดยยึดหลักวิชาการ มุ่งเน้น และให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนกลยุทธ์ให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ดังนี้ หนึ่ง งานแผนงานและประกันคุณภาพ สร้างการขับเคลื่อนโรงเรียนสู่เป้าหมายความสำเร็จ ด้วยการวางแผนพัฒนาโรงเรียน มีการกำหนดทิศทางการพัฒนาโรงเรียน และจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียนอย่างมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้อง ทั้ง ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้มีการจัดองค์กร จัดทำโครงสร้างการบริหาร โรงเรียน และกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ และมอบหมายงานชัดเจนประกอบด้วยงาน ห้า กลุ่มงานและ หนึ่ง สำนักงาน ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงานงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานทั่วไป สี่ กลุ่มบริหารงานบุคคล ห้า กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และ หก สำนักอำนวยการ นอกจากนั้น โรงเรียนยังมีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการดำเนินงานด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และพัฒนาระบบงานสารสนเทศ จัดให้มีระบบเครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ห้องสำหรับจัดการเรียนด้วย ไอแพด ทั้งนี้เพื่อความมั่นใจในคุณภาพการศึกษา ต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของโรงเรียน มีการวางแผนการดำเนินงาน การจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน มีผลการประเมินตนเองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับดีเยี่ยม ทุกมาตรฐาน และผ่านการประเมินรับรองคุณภาพการศึกษาจากสำนักงานรับรองและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในระดับดีทุกมาตรฐาน สอง งานวิชาการ โรงเรียนมีการวางแผนงานวิชาการ รวบรวมข้อมูล และจัดทำระเบียบแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานวิชาการ จัดทำแผนงานสารสนเทศ และการรับนักเรียน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ซึ่งมีจำนวนที่เพิ่มสูงขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนจัดระบบการบริหารงานวิชาการ มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนจัดกลุ่มการเรียนตามสาขาวิชาที่นักเรียนสนใจ ประกอบด้วย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี แผนการเรียนศิลป์ ภาษา แผนการเรียนอุตสาหกรรม โรงเรียนส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดอบรมครูผู้สอนให้สามารถจัดทำและใช้แผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ การจัดหา จัดทำ และพัฒนาสื่อ การจัดการเรียนรู้ และจัดหาแหล่งเรียนรู้เพื่อจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลายและพอเพียง โดยจัดหา สมาร์ททีวี ไว้ในชั้นเรียนครบทุกห้องเรียน ได้รับจัดสรรงบประมาณในการสร้างห้อง iClassroom นอกจากนั้น โรงเรียน ยังเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีการจัดสอนซ่อมเสริม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษของผู้เรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนาและส่งเสริมทางด้านวิชาการ เปิดเวทีให้มีการพัฒนาครูทางด้านวิชาการ การส่งเสริมพัฒนาครูรุ่นใหม่ ให้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสมรรถนะของนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการวัดผล ประเมินผลการเรียนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเน้นการวัดผลประเมินผลระหว่างเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมการแนะแนวการศึกษา มีการบริหารจัดการแนะแนว และการให้บริการคำปรึกษา ตรงตามความสนใจของนักเรียน ตลอดจนแสวงหาแหล่งทุน และภาคีเครือข่ายในการสร้างการดำเนินการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในโครงการ เค เค ยู Smart Learning สาม งานกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน มีการส่งเสริมวินัย และควบคุมพฤติกรรมนักเรียน ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร รู้จักเอื้ออาทรผู้อื่น และกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เพื่อให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา เช่น กิจกรรมสารวัตรนักเรียน การป้องกันและสุ่มตรวจสารเสพติด งานสถานศึกษาสีขาว งานโครงการ To be Number One ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีศักยภาพ มีสุขภาพจิต สุขภาพกายที่ดี สอดคล้องตามมาตรฐานด้านผู้เรียน ไม่เสพหรือไม่แสวงหาผลประโยชน์จากสิ่งเสพติด และสิ่งมอมเมา หลีกเลี่ยงสภาวะที่เสี่ยงต่อความรุนแรง โรคภัย และอุบัติเหตุ รวมทั้งปัญหาทางเพศ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก มีความมั่นคง และให้เกียรติผู้อื่น ได้ดำเนินกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจากพี่สู่น้อง กิจกรรมประกวดผลการดำเนินงานชมรม To be Number One ในพื้นที่ กิจกรรมประกวดผลการดำเนินงานตามชมรม To be Number One ระดับประเทศ กิจกรรมร้อง เล่น เต้น โชว์ และศูนย์เพื่อนใจ กิจกรรม To be Number One Idol กิจกรรมประกวดผลการดำเนินงานชมรม To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งานประชุมผู้ปกครองนักเรียน เปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล เสนอแนะ ในการพัฒนาโรงเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพัฒนางานสภานักเรียน มีการสร้างลักษณะนิสัยให้นักเรียนรู้จักระเบียบ ข้อบังคับ กฎเกณฑ์ และกติกา ตลอดจนรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ที่ตนพึงมีในหมู่คณะ งานส่งเสริมและเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงต่างๆ สี่ งานบุคคล โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลังให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้นรวม หกสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นฝ่ายบริหาร สี่ คน ข้าราชการครูจำนวน ห้าสิบห้า คน พนักงานราชการ ห้า คน ครูอัตราจ้าง สาม คน การบริหารงานบุคคล มีการกำหนดแผนงานโครงการด้านการพัฒนาบุคลากรในแผนปฏิบัติงานประจำปี ดำเนินการด้านบริหารงานบุคคลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนมีส่วนร่วม กลุ่มบริหารงานบุคคลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากร มีแนวคิดพัฒนาบุคลากรทั้งหมด สาม ด้าน เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังครู ตามข้อมูล สิบ มิถุนายนของทุกปี มีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ด้านการศึกษาต่อ โดยส่งเสริมให้ครูศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับทางโรงเรียน เพื่อนำความรู้กลับมาถ่ายทอดให้แก่นักเรียน สอง การบริหารงานทะเบียน และสถิติข้าราชการครู มีการเก็บสถิติการลงเวลามาปฏิบัติราชการ การลงเวลา การไปราชการ และส่งเสริมให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น โดยจัดอบรม และให้ความรู้เกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยการทำข้อตกลงการปฏิบัติงาน พี เอ ในตามเกณฑ์ที่กคศกำหนด สาม อบรมพัฒนาตนเอง โดยส่งเสริมให้ครูมีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในแต่ละปีการศึกษา นอกจากนั้นยังมีการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรตามโอกาสต่างๆ ได้แก่ วันคล้ายวันเกิด สำเร็จการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น รางวัลครูผู้มีผลงานดีเด่น และแสดงความยินดีกับครูที่ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ ห้า งานธุรการ งานธุรการได้ดำเนินการเกี่ยวกับงานสารบาลกลาง ด้านการรับ ส่ง บันทึกเสนอ รวบรวม สรุป จัดเก็บหนังสือเอกสารของโรงเรียน โดยมีทะเบียนรับส่งหนังสือราชการ มีการจัดพิมพ์เอกสารโต้ตอบหนังสือราชการ จัดทำบันทึกข้อความตามที่ได้รับมอบหมาย ตั้งแต่กระบวนการแรกเริ่ม จนถึงการแจกจ่ายไปตามกลุ่มบริหารงานต่างๆ รวมไปถึงจัดทำทะเบียนรับส่งหนังสือภายใน ภายนอก หนังสือเวียนภายใน ติดตามหนังสือราชการ และส่งให้ทันตามเวลาที่กำหนด และประสานกับทุกกลุ่ม ทุกฝ่าย ทุกงาน เพื่อจัดทำวาระการประชุม จดบันทึก สรุป และรายงานการประชุม ดำเนินการเกี่ยวกับระบบบริหารจัดการสถานศึกษา เอส เอ็ม เอส เอส ของโรงเรียน รวมไปถึงให้การต้อนรับผู้มาติดต่องานในสำนักอำนวยการ หก งานการเงินและพัสดุ โรงเรียนมีการวางแผนการบริหารงบประมาณอย่างคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหารมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และการบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน มีการจัดผลประโยชน์จากทรัพย์สินของโรงเรียน รวมทั้งจัดหารายได้จากการบริการมาใช้บริหารการจัดการเพื่อผลประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพในระดับที่ดีขึ้น โดยเกิดจากการวางแผนการใช้งบประมาณ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแผนงาน และโครงการที่ตั้งไว้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามความต้องการของหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านการเงิน โดยมีสมุดบัญชีแยกประเภทตามการใช้เงินในการจัดการศึกษาทั้งหมด หก บัญชี ได้แก่ บัญชีเงินอุดหนุนทั่วไป บัญชีเงินบำรุงการศึกษา บัญชีเงินโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี บัญชีเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน บัญชีสอร และบัญชีลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านพัสดุ โดยมีหน้าที่สนับสนุนให้การบริหารการจัดการศึกษา และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนการปฏิบัติการของโรงเรียน เป็นไปด้วยความถูกต้อง คุ้มค่า ประหยัด โปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามหลักธรรมาภิบาล เจ็ด งานบริการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การดำเนินงานของกลุ่มบริหารงานทั่วไป เป็นการสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อให้มีการดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ในด้านอาคารสถานที่ ระบบไฟฟ้า ประปา สาธารณูปโภคต่างๆในโรงเรียน งานโสตทัศนูปกรณ์ งานโภชนาการและโรงอาหาร งานรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา งานอนามัย งานประชาสัมพันธ์ งานเศรษฐกิจพอเพียง งาน Zero Waste School ที่ผ่านมามีการปรับปรุงพื้นที่โรงจอดรถสำหรับนักเรียน สร้างอาคารห้องสมุด สร้างหลังคาคลุมทางเดินเท้า การจัดโครงการ สอร ฟาร์มเห็ดสุวรรณพิษ พัฒนาพื้นที่บุกรุก เป็นแปลงเกษตรเพื่อการศึกษาแปลงนาสาธิต ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การปรับปรุงงานโสตให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมทั้งงานพิเศษอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน แปด งานชุมชนและภาคีเครือข่าย โรงเรียนแสวงหาเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่ายด้านการศึกษา ในเขตพื้นที่บริการ